กิจกรรมก่อนนอนก็มาแล้วนะคะ วันนี้ เป็นกิจกรรมเติมภาพให้สมบูรณ์นะคะ ตอนนี้หนูแย้มกำลังทำอะไรอยู่คะ
ไล่ปลาหมึก
ไล่อะไรนะ
ไล่ปลาฉลาม
ไล่ปลาฉลามโดยการ ให้ปลาหมึกพ่นหมึกออกไปไล่ปลาฉลามใช่ไหมคะ นะส่วนหนูยิ้มนะคะ หนูยิ้มทำอะไรคะ
ทาขนมปัง
ทาแยมใช่ไหมคะ
แยม
แยมอะไรคะสีม่วงเนี่ย
บลูเบอร์รี่
แยม บลูเบอร์รี่อ๋อ น่ากินจังเลย
แม่จะเสร็จแล้วค่ะแม่
เสร็จแล้วเสร็จแล้ววางตรงนี้เลยนะ
ไม่เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ววางตรงนี้เลยค่ะ
จะเอาแยมสีชมพูค่ะแม่ เอ๊ะเอานี่
ค่ะ ค่ะ
จะแยมสีชมพู
ค่ะ
โอ้โห แม่มัน
ค่ะ ตอนนี้หนูยิ้มหนูแย้มอยู่ในช่วงที่ วาดให้เป็นรูปเป็นร่าง
แม่มันออกแม่มันออกค่ะแม่
ไม่เป็นไรค่ะ วาดเป็นรูปเป็นร่าง วาดเป็นรูปทรงยังไม่ถนัดนะคะ ยังไม่เป็น แม่ปุ๋ยก็เลยให้เขาเติม เป็นการเติมให้มันสมบูรณ์นะคะเพื่อเป็นก้าวแรกในการให้เขาวาดเป็นรูปเป็นร่างต่อไปในอนาคต
มีคนไม่เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วล่ะคะหมึก นี่หมึกพ่นมา แยมไทย
ไม่เสร็จแล้วพ่อแม่
ไทยแยม แยมอะไรคะ สีชมพูแยมอะไร
แยม แยม แยมอะไรไม่รู้
แยมรสอะไร สีชมพูอ่ะ
แยมรสอะไรก็ไม่รู้
สีชมพูมีอะไรนะ สีชมพูเป็นอะไร สตรอเบอรี่หรือเปล่า
ไม่ใช่
ค่ะ เอาเราไป
ดับ
ดับเพลิงพ่นน้ำสีอะไรคะ
ผีแห้ง
น้ำสีอะไร
แม่สีเขียว
น้ำสีฟ้า
สีเขียว
น้ำสีฟ้า
เขียว
น้ำสีฟ้าค่ะ จะได้สวย
แม่สีเขียวก็ได้เหรอ
ๆ ได้ค่ะ แต่สีฟ้ามันคือ มันเหมือนกว่า มันคล้ายกว่าค่ะ
แม่เอาสีชมพู
ได้เหรอลูก น้ำต้องเป็นสีอะไรคะ เมื่อกี้หนูย้ำบอกแม่สีเทาหรือสีอะไรนะลูก
สีกว่า สี
สีเทาหรือสีฟ้าใช่ไหม
ชมพู ใช่
ให้มันโดนไฟเลย เร็ว อย่างนั้นไฟไม่ดับ ใช่ ใช่ เดี๋ยวไฟไม่ งั้นไฟมันจะไม่ดับ โอ้ อย่าแย้มทำสิ
เป่าลมเยอะมาก
ค่ะ กิจกรรมก่อนนอนนะคะ เม็ดต้องเป็นยังไง เม็ดต้องเป็นเม็ดเล็กเหมือนนี้ใช่ไหม เพราะมีตัวอย่างให้ดู นี่ค่ะ
สีดำ
แค่จุดๆ ใช่สีดำจุดๆอย่างนี้ ขีดไปอย่างนี้
อันนี้ก็สีดำแล้ว
นี่ค่ะ อันนี้นะ นี่ก็เหมือนเม็ดแล้วค่ะ ไม่ต้องใช่ ให้ทั่วเลยนะ
แม่เสร็จแล้ว
ค่ะ
แม่จะเสร็จแล้วค่ะแม่
สุดท้ายเติมหนวด หนวดสีอะไรเอ่ย
สีดำ
หนวดสีดำ อันนั้นไม่ใช่สีดำค่ะ ย้ำเสร็จแล้วพ่น
นี่ เนื้อตับสีดำ
หนวดสีดำ สีน้ำตาลก็ได้นะ
เขียวตาก็ได้
คล้ายๆกันค่ะลูก ได้
เขียวแตงโมก่อน
สีอะไรคะ ยิ้มสีน้ำตาลหรือเปล่า น้ำตาลนี่ค่ะ
สีเขียว
หนวดต้องเป็นสีน้ำ หนวดต้องเป็นสีดำค่ะ หรือสีน้ำตาล แย้มสีชมพูไม่เห็นใช่ไหมคะ ต้องเป็นสีดำ เม็ดต้องเป็นสีดำ
แม่มันเป็นแบบนี้
เคราด้วยนะเติมเคราด้วย
แม่มันเป็น
หนูยิ้มเติมเคราด้วย โอ้ดูดิ โอ้ หนูแย้ม หนูแย้มเหมือนมากเลย หนูยิ้มใส่หนวดเยอะๆสิลูก
เยอะแล้ว
นิดเดียวเอง
อย่าเอาอีกนะ
เอาอะไรคะ
เอาหนูนะ
ดูดิ เดี๋ยวรอคอยหนูแย้มเขาเสร็จก่อนเนาะ โอ้โห
แม่เดี๋ยววาดปาก
สวยจังเลย
วาดปากให้แตงโม
เม็ดแตงโมสวยจังเลย
แตงโมมีปาก
เหรอคะ
ใช่
<laughs> สวยมากๆเลย อ่ะ ต่อไป เสร็จหรือยังเอ่ย
เสร็จแล้ว
เติมหนวดเติมเคราเลยค่ะ
คงยิ้มหมดแล้วค่ะแม่
ค่ะ เติมหนวดเติมเคราเลย โอ้โห เหมือนจริงๆด้วย โอ้แล้วเติมเคราอะ ไหนเคราอยู่ไหนเครา
นี่
ใช่ค่ะ ใต้คาง อยู่ตรงคาง <laughs> อีกคนนึง อีกคนนึง เนี่ยเติมเคราอยู่ตรงนี้ไง แย้ม อยู่คาง ใต้คาง ตรงนี้ค่ะลูกเครา มันเหมือนหนวด โอเค เสร็จหรือยังคะ
เสร็จแล้ว
เย้ เก่งมากๆเลยเสร็จไปหนึ่งชุด
แม่อยากให้เล่นอีกค่ะแม่
ทำเพิ่มอีกเหรอคะ โอเคค่ะ